สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกครับเบสดีเดย์มาเจอกับเจ้าคันนี้ครับ Toyota Revo 2.8 Entry นะครับ ปีนี้ปีใหม่เลยปี 2022 นั่นเอง เป็นยังไงไปดูครับ นะครับ มาดูกันครับ ดูหน้าตานี่เป็นหมูป่าอยู่แล้วครับ ปีใหม่ดูครับ ทุกอย่างเป็นหมูป่ามาแล้วนะ นี่ไม่ดูไม่ได้ครับในห้องเครื่องดูข้างในสวยงามเลยเพจอยู่ตรงนู้นนะ คานดูสวยๆเลยครับ นี่ไม่มีแกะ QC Marker ยังอยู่นะ ABS ก็ยังอยู่ทุกอย่างใส่กิฟดู ไม่ขันไม่มีรั่วซึมแน่นอนเพราะรถมันปีใหม่มากนะ นี่ทุกอย่าง แบตก็ติดเดิมโรงงานมากับแม็กเวนซ่านะครับ งานไทยแท้แน่นอนครับปลอกกันสั่นแน่ครับนี่ ยางใหม่แม็กซิโมนะครับถ่วงล้อให้แล้วนะครับ นี่ที่จับสีดำนะครับ แต่คันนี้พิเศษเลยครับ นี่ ดูครับ เหนียวครับ <laughs> นี่ครับ เพจดูนี่ดูเม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คมาโรบอทจากโรงงานมาสวยๆเลย นี่สีเดิมๆคอก นี่ครับ เมตร 3นะครับ นี่ที่สำคัญครับ ยางครับ XCD2 แล้วมากับล้อบรรทุก แล้วก็เพลาลอยใจแอนนะคันนี้ XCD2 ก็รู้ๆกันอยู่ครับ ข้อครับสูงเมตร 30ครับแซมเลดปลาคาดน้ำเงินนั่นเองครับ นี่ทุกอย่าง พร้อมจดลงเล่มให้แล้วนะครับ นี่ช่วงล่างครับ มาดูตัวนี้เสริมให้แล้วครับแหนบนะครับแหนบหนาแหนบตับนะครับ นี่มาทุกได้4-5 ตันแน่นอนครับ ไปดูกันข้างในกันครับผม พิเศษอยู่แล้วนะครับ นี่ กุญแจมันเป็นกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทแล้วนะนี่มีระบบ central lock ทุกอย่างนะกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้นะ นี่ เวลาเปิดเห็นไหม เดี๋ยวดูนะ เวลาเปิดนะเสียบกุญแจปึ๊บ นี่ไงโตโยต้านี่ครับเป็นจอสัมผัสแล้วนะครับ ตัวนี้ ดูไม้เนี่ย signature เลยให้ดู 21,000คันนี้รถวิ่งวิ่งน้อยมาก ดูคุ้มจริงๆคันนี้นะครับ นี่ดูทุกอย่างแต่นี่เป็นมือหมุนอยู่นะ6เกียร์แล้วนะ นี่แอร์แบ็กดูตรงนู้นครับมีหมดเลยนี่ ใหม่จริงๆนะครับแอร์แบ็กก็ขึ้นโชว์นะทำงานคันนี้ใหม่มากปี 22 นะครับ นี่ มา คันนี้เป็นสีเทานะครับสนนราคาอยู่ที่ 659,000 บาทนะถูกคอรถไปเลย 10,000 เหลือ 649,000 9,000 นะครับนี่รับไปเลยถ้าใครสนใจนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ROADDDDAY นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าเนี่ยหาไม่เจอแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทร 063 298 0444 นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับลุย